สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ School Podcast เสียงแห่งการเรียนรู้ของชาวยุพราชวิทยาลัยค่ะ
คุยแบบง่ายๆ สบายๆ พื้นที่เล็กๆ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยุพราชที่มากขึ้น ทั้งเรื่องเล่าต่างๆ และเรื่องเมาท์มอยมากมายกับรายการ School Podcast at ยุพราชวิทยาลัย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พนักการทุมายากรเปรมค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปานรักมือมูลปายค่ะ
ถ้าเราพูดถึงโรงเรียนแล้วทุกคนนึกถึงอะไรกันหรอคะหลายๆคนอาจจะนึกถึงตารางเรียนที่อัดแน่น หนังสือเล่มหนาๆหรือว่าการบ้านกองโตๆแต่สำหรับเราแล้วโรงเรียนไม่ใช่แค่สถานที่ที่ครูใช้สอน หรือว่าอาคารที่สวยงามมีเทคโนโลยีทันสมัยมากมาย แต่คือสถานที่ที่หล่อหลอมร่างกาย จิตใจ และความรู้ให้กับนักเรียนให้เติบโตได้อย่างเข้มแข็งและมีความสุขไปพร้อมกัน และน้องปายล่ะคะคิดยังไง
ถ้าสำหรับหนูนะคะ โรงเรียนเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองค่ะ ครูเปรียบเสมือนพ่อแม่ที่คอยเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ ที่พร้อมจะรับฟังและผลักดันให้นักเรียนก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ สั่งสอนให้รู้จักถูกผิด และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ค้นหาสิ่งที่ตัวเองรัก เป็นสถานที่ที่ทำให้นักเรียนทุกคนไม่รู้สึกว่าการเรียนเป็นเรื่องน่าเบื่อ เพื่อนๆในโรงเรียนเป็นดั่งพี่น้องที่คอยเป็น ที่คอยอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันค่ะ ยุพราชก็ถือว่าเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ดีมากเลยนะคะ และหนูคิดว่าหนูเองก็เลือกไม่ผิดค่ะที่มาเรียนโรงเรียนนี้ เพราะว่าทางเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ รวมถึงคุณครูทุกคนก็ใจดี friendly เป็นกันเองมากเลยค่ะ
อ่าใช่พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเราเกริ่นกันมาขนาดนี้และใช่ค่ะวันนี้เรามากันในหัวข้อโรงเรียนในฝันไหนๆละขอถามหน่อยสิถ้าพูดถึงโรงเรียนในฝันทุกคนนึกถึงอะไรกันเหรอคะ
โรงเรียนในอุดมคติเลยจริงๆนะคะ ยุพราชก็ใกล้เคียงมากเลยค่ะ แต่หนูอยากจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็อยากให้มีแอร์ทุกห้องเรียนค่ะ เพราะว่าอากาศในประเทศไทยเนี่ยร้อนมากเลยค่ะ บางทีอาจจะทำให้ไม่มีสมาธิในการเรียน แต่ถ้าอากาศดีบรรยากาศน่าเรียนก็จะทำให้เรามีกระจิตกระใจอยากเรียนมากขึ้น นอกจากนี้การมีจุดพักผ่อนเล็กๆ ให้นักเรียนได้ผ่อนคลาย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะซึ่งตอนนี้โรงเรียนเราก็มีอยู่นะคะ เช่น โรงยิม ห้องสมุด สนามบาส สนามบอล แล้วอีกอย่างเลยคือ อยากให้มีห้องน้ำกับโรงอาหารที่สะอาดสะอาด ถึงสิ่งพวกนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนโดยตรงนะคะ แต่ก็การมีสิ่งแวดล้อมที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากไปโรงเรียนมากขึ้น แล้วของพี่เฟรมล่ะคะ โรงเรียนในฝันเป็นยังไงคะ
อ่าของเธอจะพูดเกี่ยวกับแบบสิ่งภายนอกพวกบรรยากาศอะไรถึงนี้ใช่ไหมของฉันอะเห็นด้วยมากๆเลยนะการที่บรรยากาศดีก็ทำให้โรงเรียนน่าอยู่มากขึ้น แต่ถ้าพูดถึงโรงเรียนในฝันของฉันเลยเนี่ยฉันจะนึกถึงพวกแบบหลักสูตรเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงก็คืออยากให้โรงเรียนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำราหรือว่าเน้นการเรียนมากขนาดนั้นแต่อยากให้ขยายไปสู่การลงมือปฏิบัติจริงให้นักเรียนได้ทดลองทำจริงลองผิดลองถูกด้วยตัวเองมีโอกาสได้ค้นหาในสิ่งที่ตัวเองรักและได้แสดงออกถึงความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ยกตัวอย่างเลยนะคะส่วนตัวคือแบบไม่ชอบเรียนตามตารางเลยหมายถึงว่าแบบไม่อยากเรียนพวกเนื้อหามากขนาดนั้นไม่ใช่คนที่ชอบอ่านหนังสือคือจริงๆแค่หน้าเดียวก็เหมือนแบบจะไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ หรือจะให้จดรายชื่อทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกน่าเบื่อไม่สนุกบางทีไม่เข้าใจด้วยซ้ำแต่สิ่งที่อยากจะพูดเอ่อแต่สิ่งที่ชอบจริงๆเลยก็คือการได้ลงมือปฏิบัติจริงๆได้ทำกิจกรรมต่างๆและได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงไม่ว่าจะเป็นการพูดการแสดงการร้องเพลงเพราะว่าทุกครั้งที่ได้ลงมือทำอ่ะคิดว่ามันกระตือรือร้นและทำให้จำได้มากกว่าการอ่านบนกระดานหรือว่าหนังสือเพียงอย่างเดียวค่ะแต่ว่าแต่ละคนอ่ะก็มีเทคนิคไม่เหมือนกันแล้วคนอื่นคิดว่ายังไงกันบ้างล่ะคะ
อืมหนูคิดว่าคนอื่นก็คิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหนูเองเนี่ยหนูรู้สึกว่าการที่เราต้องมานั่งจดบันทึกอะไรทั้งวันเนี่ยค่ะมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเนาะหนูก็เป็นเป็นเหมือนกันค่ะหนูคิดว่าหนูชอบลงมือทำมากกว่าค่ะเพราะว่าพวกเราเนี่ยจะได้เรียนรู้ได้ทันทีเลยค่ะว่าเออเนี่ยเราทำได้นะหรืออะไรที่เราทำไม่ได้เราจะได้ปรึกษาคุณครูณตรงนั้นเลยค่ะสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเราชอบสิ่งนั้นไหมไม่ชอบสิ่งนั้นไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าแบบอาจจะสอนวิชาการในห้องนะแต่อาจจะแบบเปลี่ยนการสอนให้น่าสนใจมากขึ้นอาจจะทำเป็นเกมหรือว่าเป็นอะไรต่างๆใหม่ๆนะคะให้แบบเหมาะสมกับรายวิชานั้นๆค่ะแต่หนูก็เพิ่งคิดได้นะพี่เฟรมว่าการทำตารางเรียนแบบคล้ายๆในต่างประเทศเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแบบว่าช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นการเรียนแบบวิชาการจ๋าเลยแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นการทำกิจกรรมการลงมือปฏิบัติเหมือนวันศุกร์ก็น่าจะดีนะคะพี่เฟรมคิดว่าไงคะ
ใช่ถูกพี่ว่าน่าสนใจมากเลยนะแล้วนอกจากเนี้ยยังมีอะไรอีกที่ทำให้โรงเรียนหนึ่งอะจะ perfect เหมือนโรงเรียนในฝันนะคะ
สำหรับหนูนะโรงเรียนในฝันของหนูเนี่ยคือโรงเรียนที่เราได้เรียนรู้เพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่เพียงเพื่อสอบแต่เป็นสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกหัวเราะได้ร้องไห้ได้และได้เติบโตเต็มไปด้วยความทรงจำและแรงบันดาลใจที่จะพาเราไปสู่อนาคตอย่างมั่นใจค่ะ
จริงมากเลยค่ะนี่ลืมนึกไปเลยนะเนี่ย เออโหคมมากเลยค่ะน้องปายสุดท้ายนี้ยุพราชของเราก็ถือว่าเป็นโรงเรียนในฝันของเด็กๆหลายๆคนเลยค่ะการที่ได้มาอยู่ในรั้วบานเย็นเนี่ยถือว่าเป็นจุดสูงสุดของวัยมัธยมของบางคนเลยก็ว่าได้แต่มากกว่านั้นคือเราอยากให้ทุกคนอะร่วมมือร่วมใจกันทำให้โรงเรียนของเราอะเป็นไปมากกว่าฝันค่ะคือแบบอยากให้ช่วยกันสร้างบรรยากาศดีๆทำความสะอาดสถานที่ให้มันน่าอยู่มากขึ้นการมาโรงเรียนของแต่ละวันอะจะได้มีความสุขมากขึ้นค่ะบางเรื่องนะคะเราก็อาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไรได้มาก แต่ว่าถ้าหากเรื่องไหนที่พอจะทำได้ก็อยากให้ช่วยๆกันหน่อย
ก่อนที่รายการเราจะจบลงไปนะคะ เราก็อยากจะรู้จักโรงเรียนในฝันของทุกคนนะคะ แล้วก็เออคิดว่าแบบโรงเรียนโรงเรียนแบบไหนเป็นโรงเรียนในฝันของทุกคน โรงเรียนแบบเอออาจจะติดแอร์ทุกห้องไหมมีห้องน้ำที่สะอาดหรืออะไรแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมลองมาพูดคุยกันนะคะ ที่เอ่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สามารถมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ ก็จะเป็นกำลังใจเล็กๆที่มีคุณค่าสำหรับพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ School Podcast เสียงแห่งการเรียนรู้ของชาวยุพราชได้สิ้นสุดลงแล้วพวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไว้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย